กองทุน KTUS กองทุนเปิด KTAM US Growth Equity Fund กองทุน KTUS นะครับ เน้นการลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุน AB American Growth Portfolio Master Fund จุดเด่นของกอง KTUS ใช้วิธี Bottom Up เพื่อลงทุนในหุ้นที่มีผลการดำเนินงานและพื้นฐานดีในระยะยาว มีแนวโน้มการเติบโตที่ดี และมีความมั่นคงในระยะยาวครับ โดยมีทีมงานผู้จัดการพอร์ต 2 ทีมได้แก่ ทีมผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย และทีมนักวิเคราะห์ โดยเฉพาะ 7 ท่านด้วยกัน กลยุทธ์ข้างต้นนะครับ ก็ทำให้มีผลงานที่แข็งแกร่งและค่อนข้างสม่ำเสมอตลอดเวลา ในแง่ของ Absolute Relative และ Risk Adjusted Return ครับ แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับ ก็คือรับโอกาสจากการเติบโตของบริษัทในสหรัฐอเมริกาที่มีขนาดใหญ่ และมีคุณภาพสูง รวมถึงแนวโน้มการเติบโต โดยได้รับการคัดสรรอย่างระมัดระวังนะครับ ภายใต้การพิจารณาจากทางผู้จัดการกองทุนที่มีความเชี่ยวชาญ โดยเน้นคัดสรรหุ้นของบริษัทที่มีคุณภาพสูงนะครับ เกี่ยวกับผลประกอบการที่แข็งแกร่ง และมีโอกาสเติบโต sector 2 อันดับแรกครับที่กองทุนเน้นลงทุนนะครับ จะได้แก่กลุ่ม IT แล้วก็กลุ่ม Healthcare ครับผม ซึ่งกำลังถูกมองว่าเป็น structural growth trend ของสหรัฐตอนนี้นะครับผม ในส่วนของ Top Holding นะครับ จะเป็นข้อมูลณวันที่ 31 ตุลาคม 2021 ครับ อันดับแรกนะครับจะเป็น Microsoft นะครับผม อยู่ที่ 8.95% นะครับผม แล้วก็ตามมาด้วย Alphabet อยู่ที่ 8.57% ครับ และอันดับ 3 นะครับจะเป็น Amazon นะครับผม อยู่ที่ 5.71% ครับผม หากนักลงทุนท่านใดนะครับสนใจลงทุนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ 02-660-6689 นะครับ หรือ line @merchantasset นะครับผม สุดท้ายแล้วเราก็ขอฝากไว้ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ นักลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ